ก็สร้างความฮือฮาสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยอีกครั้งนะครับสำหรับอันดับของทีมชาติไทยใน ranking อันดับโลก ขยับขึ้นมาถึง สี่ อันดับ จากการประกาศของ FIFA Ranking ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายคนสงสัยว่าทีมชาติไทยไม่ได้ลงแข่งแม้แต่นัดเดียวในโปรแกรม FIFA อันดับของพวกเรานั้นขยับมาได้ยังไงถึง สี่ อันดับ เดิมนั้นทีมชาติไทยอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสิบ ตอนนี้ขยับมาอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยหก ของโลก ก็เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของเอเชียด้วย ส่วนสาเหตุที่อันดับโลกขยับขึ้นถึง สี่ อันดับนั้น มาจากผลการแข่งขันของกลุ่มเดียวกันที่ลงแข่งขันแล้วทำผลงานได้ย่ำแย่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นกฎของการให้คะแนนของ ฟีฟ่า นะครับ ส่วนอันดับหนึ่งของเอเชียยังเป็นของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ รั้งอันดับ ยี่สิบแปด ของโลก อันดับสองของเอเชียเป็นของทีมชาติอิหร่าน ก็เป็นอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลก และอันดับสามเป็นของทีมชาติเกาหลีใต้อยู่อันดับที่ สามสิบเก้า ของโลก ส่วนเบอร์หนึ่งของโลกนั้นก็ตกเป็นของทีมชาติเบลเยียมนะครับ ซึ่งอันดับสองนั้นก็เป็นของทีมชาติฝรั่งเศส และปิดท้ายอันดับสามเป็นของทีมชาติบราซิล และนี่ก็คือข่าวคราวของฟุตบอลทีมชาติไทย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช้างศึกของพวกเราสามารถสร้างผลงานให้พวกเราได้มีความสุขกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับคลิปนี้ต้องขอพูดคำว่าสวัสดีครับ
I wanna believe in you, believe in you.